ไปไหนเหรอเพคะ
จะเสด็จจะเสด็จที่ไหน แล้วมันจำเป็นอะไรกับเธอ มิทราบ
โอ๊ย โอ๊ยผมฉันเดาออกเลยอะแสดงว่าพี่นางเนี่ยจะขึ้นเฝ้าเจ้าพี่อนุรักษ์ใช่ไหมพี่คะ โอ้แต่จะบอกไว้ให้ก่อน ว่าตอนนี้คงขึ้นเฝ้าไม่ได้เพคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณใช่ไหมคะ จะติดอะไรคะคุณพี่คะ
ไม่ใช่ แถวนี้ไม่ใช่ถิ่นเรา
จะติดจะแม็กจะแงะตรงไหนได้หมดเลยค่ะ
นะครับขอบคุณพี่สาวครับที่มาจาก
พี่สาวติดดีๆนะคะระวัง
จังหวัด
ขอบคุณพี่สาวนะคะ
เนื้อยุ่ยติดออกมา
เพชรบูรณ์นะครับขอบขอบคุณครับ ติดตามเป็นกำลังใจนะครับในคืนต่อไปครับ
ขอบคุณมากค่ะ นี่พี่เขารู้ใจติดข้างหน้าเลย
เพราะว่าตอนนี้เจ้าพี่อนุรักษ์เนี่ยกำลังเพลียมาก ใช้แรงเยอะไปหน่อยถ้าเกิดว่ามีอะไรก็บอกกับหม่อมฉันได้เพราะว่าหม่อมฉันก็เปรียบเสมือนคนคนเดียวกันกับเจ้าพี่อนุรักษ์
คนคนเดียวกัน แต่ฉันว่าคงไม่จำเป็น ที่จะต้องมาเสวนากับหล่อนถอยไป
อุ้ย พี่นางแสดงว่าไม่กล้าพูดว่าที่มานี่ธุระอะไรอ๋อ แสดงว่าคงรู้เรื่องแล้วใช่ไหมพี่คะ ที่เจ้าพี่อนุราชถูกขับไล่ อ๋อ แสดงว่าพี่นางร้อนรน เพราะว่า คิดว่าชู้ อยู่ในเมืองนี้ไม่ได้
หยุด
ก็เลยร้อนรนจะมาบอกกับผัว
ฉันบอกให้หยุด
ว่าให้ชู้อยู่ต่อใช่ไหมคะ
บอกให้หยุดให้หยุด